ธรรม ได้คุยกันก็บอกว่า เป็นครั้งแรกที่วัดนิมนต์มาบรรยายเชิญมาบรรยายนะ แล้วที่ไปวัดอื่นอันนั้น ฆราวาสเชิญไป ส่วนมากเขาเชิญไปเทศงานศพ เชิญไปพูดงานศพเดี๋ยวนี้เขาเชิญฆราวาสไปเทศเขาไปนิมนต์พระ นะพระตกงานแล้ว มาวัดวังหินเนี่ยพระเชิญมานะ บางวัดก็ อยากจะเชิญไปจังเลยเชิญไปทำอะไรไปช่วยสร้างศาลา อาจารย์เบียร์ไปแล้วลูกศิษย์อาจารย์เบียร์เยอะที่ได้ไปช่วยสร้างศาลา เราฟังแล้วขำดี นะ แต่ก็ถือว่าสร้างสถิติคนมาฟัง มากสุดแล้ววันนี้นะ แล้วอาจารย์เบียร์ นะคนก็ตื่นเต้นก็ คนดังนะ เนี่ยฟังรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้ที่ฟังอยู่นะ ตั้งท่าจะถ่ายรูปกันอย่างเดียว รวมถึงบรรดาจิตอาสาของเราด้วย นะ ที่จริงแล้วฟังแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรลึกซึ้งมาก เราก็ได้ยินได้ฟังกันอยู่บ่อยๆนี่แหละเพียงแต่ว่า เราจะไปทำไหม ลงมือฝึกตัวเองไหมแค่นั้นเอง นะ แต่เห็นได้อย่างหนึ่งก็คือ อาจารย์เบียร์ก็พยายามที่จะฝึกตัวเองนะ ทานมื้อเดียวถือศีลแปดอะไรเงี้ย ตัวเองก็พยายามปฏิบัติแม้ไม่ค่อยจะมีเวลา นะอันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีนะ วันนี้มาลาก็เลยบอกว่าจะบวชไปทำไม เป็นฆราวาสนี่แหละมันทำงานง่ายกว่า บวชใจเนี่ยพอเอาเข้าจริงแล้วในความเป็น พระสงฆ์ในความหมายแบบพุทธจริงๆนะหรืออริยสงฆ์เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องโกนหัวห่มผ้าเหลืองซะที่ไหนใช่ไหม นะไอ้ที่เรากราบไหว้บูชาคุณของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายอยู่เนี่ยก็คือพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เนี่ย นะ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องห่มจีวรเลยด้วยซ้ำไปฆราวาสญาติโยมที่เขาบรรลุมรรคผลก็มีเยอะแยะ นะแล้วก็ทำงานได้ง่ายกว่าเข้าถึงคนได้ง่ายกว่า นะ พอเป็นพระปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมีอะไรมาขวางอยู่ มันเข้าใกล้ได้ยากนะ เข้าถึงได้ยากเงี้ยแต่พอเป็นฆราวาสเนี่ยมันง่ายขึ้น ออกรายการโน้นรายการนี้อะไรก็สะดวกอย่างที่อาจารย์เบียร์ไปออกอยู่เนี่ย ถ้าจะช่องทุกช่อง YouTube นะ วันนี้ก็เห็นหลายช่องเหลือเกินมานั่งถ่ายกันเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังเอาเป็นเอาตาย นะ เพราะฉะนั้นก็ เนี่ยแค่ลงมือฝึกอาตมาว่านะ ไอ้ส่วนจะดังไม่ดังอีกเรื่องนึง นะที่ไอ้ความดังก็มีราคาต้องจ่ายอย่างที่อาจารย์เบียร์เจออยู่ตอนนี้ นี่คือราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยคนคอยก็จ้องจับผิดดราม่าอะไรเยอะแยะ นะไอ้พวกจ้องจะด่าก็เยอะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องไป เป็นเรื่องที่ ถึงบอกว่าอย่ามัวแต่ตื่นคนนี่ตื่นธรรมนะไม่เท่าไหร่ส่วนมากมักจะตื่นคนนะมากกว่านะนึกถึงเมื่อก่อนเชิญ คุณกิ๊กมยุรินมาบรรยายเนี่ยโอ้ยแห่ไปดู คนแห่มาดูดาราไม่มีเรื่องอะไรไม่ได้มาอยากฟังธรรมอะไรนะหรอกแห่มาดูดารา นะ เพราะนั้นก็ตื่นคนก็เอาแต่ก็ยังดีนะตื่นคน นะแต่ว่าเอาธรรมะไปด้วยนะไปฝึกฝนพัฒนาตัวเอง นะถ้าเราฝึกบ่อยๆแล้วเราก็จะเข้าใจสิ่งที่ นะครูบาอาจารย์ท่านพูดท่านแสดงให้ฟังเนี่ยนะฮะ นะ เรื่องที่เป็นเรื่องง่ายๆเนี่ยเป็นเรื่องพื้นๆธรรมดานี่เองแต่ว่าส่วนมากเราไม่ค่อยจะนะเราไปติดอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้แต่มาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะบางคนนะจะต้อง มีฤกษ์งามยามดีจะต้องมีพิธีกรรมนู่นนี่นั่นเข้ามาวุ่นวายนะที่จริงแล้วนี่ นะคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ค่อยจะสนใจเรื่องพวกนี้ละนะ คือถ้าเราเอาแบบมีสามัญสำนึก common sense สักหน่อยเนี่ยอาตมาว่ามันจบเรื่องแล้ว นะ ไม่ต้องไปหาอะไรมารกรุงรังวุ่นวายกับชีวิตจนเกินเหตุนะเรื่องงามยามดีอะไรทั้งหลายเนี่ยนะเครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่พระท่านก็พูดกันมานานแล้วนะครูบาอาจารย์ท่านก็พูดกันมาเยอะแล้วแต่ว่า มันไม่ไปกระแทกใครนักมันไม่มีผลต่อกระแสสังคมสักเท่าไหร่ แต่พออาจารย์เบียร์มาพูดเนี่ยมันไปกระแทกแรง นะเรามีการออกมาดีเบตกับคนนั้นคนนี้ นะดีเบตทีไรก็อาจารย์เบียร์แกก็ชนะทุกทีก็เลยมีมันก็เลยมีผล ตรงไหนผลตรงไปทุบหม้อข้าวเขาเนี่ย นะพระก็ทำมาหากินลำบากขึ้น <laughs> สายขลังทั้งหลายเนี่ยนะหมอดูชินแสอะไรทั้งหลายเนี่ยพอหากินลำบากขึ้นเขามีผลตามมานะทีนี้บางคนเขาก็ นะเป็นพวกที่ เขาเรียกว่าอะไรดีกลุ่มอนุรักษ์นิยม <laughs> เขาบอกว่าเขาศรัทธาเขาเชื่อ เรื่องแบบนั้นน่ะ จะไปว่าเขาได้ยังไง นะที่จริงอาจารย์เบียร์แกไม่ได้ว่าคนนะแต่ว่า พูดโดยรวมแต่ว่า พอเราไปจ้องจับผิดกันก็กลายเป็นเรื่องที่ต้องมาตำหนิติติงด่าว่ากันนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นก็ลองไปพินิจพิจารณา แต่ตอนมองว่าการที่คนเข้าวัดแต่คนไม่เคยเข้าวัดแต่มันเข้าวัดเนี่ยคุ้มค่ามหาศาล นะ FC อาจารย์เบียร์ได้เยอะจริงๆในวันนี้ ไอ้ตัวน้อยมาจากแม่สอดนะ <laughs> ใส่เสื้อสีขาวมาเขียนติดหน้าอกมา คนตื่นธรรม ประกาศ เขียนมาหน้าอก นะคนตื่นทำอะไรแล้วขำเคยบวชเณรอยู่นี่บอกโอเคนี่ FC ตัวจริงเลยเนี่ย มาจากแม่สอดมาฟังถึงนี่เชียวนะ หูผึ่งตาตั้งใจฟังกันดีก็โอเคละอันนี้ถือว่าคุ้มค่าแล้ว เพราะฉะนั้นก็เอิ้นว่า ก็คุยกันว่าก่อนบวชจะมาให้อีกรอบนึงอาจารย์เบียร์ว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวก่อนจะบวชผมจะมาอีกรอบนึง นะมาเห็นว่าเราเห็นก็ถูกอกถูกใจนะคุยกันถูกคอดี นะเพราะฉะนั้นก็ กิจกรรมอย่างเงี้ยเราก็จะมีอยู่เนืองๆนะก็อีกสักเดือนสองเดือนก็ดูต่อไปว่าจะเชิญใครได้นิมนต์ใครได้ก็จะนิมนต์มานะมาถ้าจัดคอร์สได้ก็จะจัดเป็นคอร์สถ้าจัดคอร์สไม่ได้ก็จะเชิญมาบรรยายอย่างเงี้ยนะ แล้วแต่โอกาสนะ โดยเฉพาะคืนนี้นะมีกิจกรรมมีการสอบอารมณ์นะโดยเฉพาะห้องซูม ไม่ได้สอบกันมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยนะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ ครั้งที่แล้วก็ติดอยู่ตอนนี้ครั้งที่แล้วก็อยู่ที่อินเดียอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ใครที่ เข้าไปส่งอารมณ์ในห้องซูมก็เข้าไปนะ เพราะว่าอาตมาก็เป็นห่วงเหมือนกันพอทิ้งนานๆปุ๊บก็จะขี้เกียจแล้วปกติก็จะเป็นอย่างนั้น นะพอไม่ได้มาพูดมาคุยมาส่งอารมณ์นึงก็จะขี้เกียจแล้วไม่อยากจะปฏิบัติแล้วบางคนก็ทิ้งกรรมฐานไปซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย นะ ในการภาวนาเนี่ยวันนี้ถ้าฟังอาจารย์เบียร์ก็จะรู้ว่าอาจารย์เบียร์ก็พยายามย้ำ นะย้ำว่าไอ้การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องมานั่งสมาธิที่จริงอาตมาก็พูดบ่อยจะตายแล้วนะ แต่เรื่องของการที่เราจะสละละวางเนี่ย ละวางอะไรฝึกที่จะไม่เอาอะไรไม่เป็นอะไรไปกับมันในทุกเรื่องนะ แม้กระทั่งให้ทานก็ไม่ใช่ให้เพื่ออะไร ใครจะรู้จักเราหรือไม่รู้จักเราเราบริจาคมากน้อยอันนั้นไม่ได้สำคัญเลย นะสำคัญคือได้ให้แล้วหรือยังแค่นั้นเองจะได้ให้แล้วทำแล้วจบเนี่ย นี่บางคนเนี่ยไม่เคยรู้อาตมาไม่รู้จักหน้าตาเป็นยังไงด้วยซ้ำไปเนี่ยทำบุญโอนมาที่เป็นแสน มาทำบุญโซลาร์เซลล์เห็นทำบุญอะไรโอนมาให้อย่างนี้นะ หน้าก็ยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไปหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้อย่างนี้นะ ก็ไม่เห็นเขาจะมากเรื่องอะไรนะเพราะฉะนั้นถ้าเรา ปฏิบัติเราให้เพื่อที่จะสละละวางเงี้ยใครจะรู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวความดีเราได้ทำแล้วไม่ได้ทำเพื่ออะไรทั้งนั้นนะทำแล้วก็จบ นะ มันวางใจอย่างนี้ได้นี่แปลว่ามันเริ่มการปฏิบัติธรรมไปในตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ จะเก็บจะกวาดจะเช็ดจะถูอะไรไม่ต้องไปสนใจว่าจะมีใครเห็นไม่เห็น ใครจะไม่เห็นไหมว่าเรามาเป็นจิตอาสานะเรามาทำความสะอาดนะ พอมีใครมาตำหนิติติง รักษาใจตัวเอง นะคนไม่ทำเนี่ยขยันตินะ เป็นอย่างนั้น นะไอ้นั่นก็ไม่เรียบร้อยไอ้นี่ก็ไม่เรียบร้อยแต่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรหรอกนะประเภทอย่างนี้เจอคนประเภทอย่างนี้ก็วางใจมันถูกแค่นั้นแหละเราทำเต็มที่ละ นะอาจจะไม่ถูกใจคนอื่นก็เรื่องของเขาเราไม่ได้ทำเพื่อเอาอะไรนะไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครมาสรรเสริญยกย่อง นะแต่ว่าทำเพื่อที่จะสละความเกียจคร้านของเราความเห็นแก่ตัวของเราอย่างเงี้ยนะนี่มันเป็นการปฏิบัติธรรมทั้งนั้นนะอย่าไปคิดว่านั่งหลับตาอยู่เฉยๆแล้วมันจะไปละความเห็นแก่ตัวอะไรลงไปได้นะ ถ้าเราไม่ฝึกจากการทำการทำงานของเราเนี่ยนะ จากงานที่เราต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยแต่ถ้าเราฝึกตรงนี้ได้มันก็จะช่วย นะให้การภาวนาของเราเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าได้ง่ายนะเป็นอย่างนั้น ค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยนะ นี่จะทำอะไรก็นะ